นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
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 สวัสดีครับนักเรียน
ครูเลิกแอคได้แล้วแล้วก็ไม่ต้องสวัสดีผมครั้งหน้าด้วยนะ
ทำไมกลัวตายไวหรือไง
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ใช่แหละ
แล้วเราจะเริ่มสอนได้ยังอะครู
โอเค โอเค ไป ไปได้เลย
ครับ
เปล่าหรอกนี่ไม่ใช่คาบทำอาหารหรอกครูจะจับพวกเธอไปต้ม ในความคิดของโกโก้
ดีนะเราเป็นเอเลี่ยนไดนาไมต์อย่างเอาเราไม่เข้าเลย
นี่นักเรียนกูมันเป็นเอเลี่ยนเหรอวะเนี่ย
อาแกล้งเล่นเฉยๆ
อ่ะไปทำอาหารได้แล้ว ทำให้มันกินได้นะเว้ย ถ้ากินไม่ได้ครูจะจับพวกเองทำต้มเล้งแซ่บๆ โอ้ยครูโดนฟ้าผ่า
ตายไหมครับ
ยังไม่ตายเว้ย โอเค โอเค อ่ะทำอาหารได้แล้ว
ผมว่าตอนนี้ครูต้องการน้ำเกลือมากกว่านะ
อุ้ยเผลอตดแตก
ครูเล่นมุกเหมือนผมเลยจากคลิปที่แล้ว